สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพบกับผมอาจารย์โต้งตักศิลาก็ยัง แนวทางเดิมนะครับตัวเลขห้าตัวเลขอีกเช่นเคยนะครับก็เราก็จับ มาให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับผมก็ สมาชิกทุกท่านนะครับสามารถ เข้าร่วมกลุ่มได้นะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ในนั้นก็จะมีอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ได้วางตัวเลขไว้ให้ แล้วก็ สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็เอานำไปใช้นะครับส่วนดาวเด่นที่ผมให้นะครับทั้งห้าตัวนี้ก็สามารถจับดาวคู่เด่นคู่หนึ่งคู่สองนะครับ วิ่งลูดนะครับหรือจับคู่สองคู่สามได้นะครับผมเรามาดูดาวตัวแรกกันเลยนะครับก็คือดาวจันทร์สองนะครับอยู่ในราศีเมษนะครับผมเป็นทลิโทแห่งฤกษ์นะครับเป็นมาตรฐานอุจจาวิราชนะครับเกาะนวางลูกที่สองมีดาวศุกร์หกเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับ ดาวพุธสี่นะครับอยู่ในราศีธนูนะครับ เป็นทลิโทแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานป่านะครับเกาะอยู่ในลูกที่สามมีดาวพุธ สี่เป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับดาวศุกร์หกนะครับอยู่ในราศีพิจิกนะครับเป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับอนุเกษตรสลับเรือนด้วยนะครับก็อยู่เกาะอยู่ในลูกที่แปดมีดาวราหูแปดเป็นเจ้านวางนะครับ ตัวต่อไปนะครับดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับอยู่ในราศีพิจิกนะครับเป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับก็นวางลูกที่ศุกร์หกนะครับมีดาวพฤหัสห้าเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับดาวเกตเก้านะครับอยู่ในราศีพิจิกเป็นสมโนแห่งฤกษ์นะครับก็อยู่ในลูกที่เก้ามีดาวพฤหัสห้าเป็นเจ้านวางนะครับ ก็ หกหนึ่งเก้าอยู่ในราศีพิจิกก็มีพลังก็สามารถเอา ห้าตัวนี้หรือสามตัวนะครับมันเกาะกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็สามารถเอาจับคู่กันได้นะครับตัวเด่นที่ผมจะให้ก็คือดาว เก้าเกตดาวเกตนะครับแล้วก็ดาวพุธสี่นะครับก็เป็นตัวเด่นสองตัวที่ผมเลือกให้นะครับส่วนนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจจะเรียนกับ ที่สถาบันเรานะครับก็ของเราก็ยังเปิดวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับแล้วก็ ลงหน้าพลักหน้าทองนะครับทักษะมหายุคแล้วก็โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับทั้งเบื้องต้นแล้วก็เบื้องสูงนะครับแล้วก็ โหราหุ้นนะครับก็เป็นดาวเด่น ที่สามารถเอามาใช้ในรายวันได้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างสามารถจับจองที่นั่งได้นะครับ นะครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับวันอาทิตย์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ